รื่องที่ไร้สาระ
ขณะที่พี่ทนายสมเกียรติไลฟ์สดนะคะ
และเมื่อพิสูจน์กันทางหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย
ก็มีภาพปรากฏแบบนี้นะคะ แล้วก็มีคนที่ตามเล่นงานหนูก็ภาพปรากฏนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพพระองค์ทีนะคะ พร้อมกับคนติดตามนะคะ ก็มีรูปร่างแบบนี้นะคะ อันนี้คุณแม่ชมพู่นะคะ หนูส่งคลิปไปคลิปหนึ่งก็เป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็โดนเล่นถึงขนาดภาพน้องก็โดนด้วยเนาะ
มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องจริง
ขณะที่ดูไลฟ์สดของพี่นะคะแล้วก็มีภาพประหลาดเกิดขึ้น
นะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จริงครับ นะ
มันมีกลิ่นคาวเลือด แล้วที่มันขึ้นที่หน้าพี่อ่ะมันเป็นผ้าลายคล้ายๆลายดิจิตอลนะคะ
มันเป็นเรื่องที่
แล้วประกอบกับเสียงอ่างูหรือว่ามังกรนะคะ เขาหอน มันมีเสียงคำรามเหมือนที่ประเทศจีนนะคะ ที่ภูเขาลูกหนึ่งคำรามเป็นเสียงแบบนี้เลย
เบอร์
ทีนี้ประเทศไทยเอามาเลี้ยงก็เลยมีเสียงแบบนี้
เบอร์ บางคน
แล้วหนูได้กลิ่นคาวเลือดเหมือนสนามรบนะ
บาง ต้องการสร้างประเด็น
ก็
เพื่อให้มีเรื่องราวสตอรี่
อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลยเนาะเป็นห่วง
ในการ ดูดซับ
หนูเคยบอกว่ามันจะมีปาร์ตี้มนุษย์ใช่ไหม
ในการสร้างความเชื่อ
แต่ก็อย่าให้มีเลยเนาะ
นะครับกับคนอื่นๆที่ไม่รู้ความจริง
ตอนนี้นกก็ไล่จับอสูรกินกันอยู่
นะครับ
ขอให้ปลอดภัยนะคะ ขอบคุณที่ลงมาช่วยงานนะ
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่งมงายเป็นอวิชชา
ขออนุญาตนะพี่ จับอะไรได้เยอะแยะเลย
นะครับซึ่งมีหลายๆคุณก็ตีความนะอืม เสียงองค์องค์ลีองค์ลีจิต นะเขาไม่ได้บอก ไม่ใช่หรอกครับ
โซเฟีย
เขา
ผ้าลายดิจิตอลทหาร
ดูถูกวุฒิภาวะ และการแยกแยะของพวกคุณ นะครับไม่ไม่ออกแค่นั้นเอง คุณคิดดูนะคุณหา <laughs> นะฮะผม พี่น้องนะ แย่แล้วมันอาศัยช่วงจังหวะเผลอ
เหมือนที่สแกนหรือผ้าลายทหารดิจิตอลเลย
อาศัยช่วงจังหวะเผลอที่คนดูน้อยๆและคนกดไลค์น้อยๆครับ พี่น้องครับตรวจเลยครับ ขอแรงใจแรงเชียร์ครับกดไลค์หน่อยฮะ กดไลค์หน่อยครับกดหัวใจ คนบางคนไม่ไม่ได้ใช้ความรู้ในการ
อันนี้รูปแบบการขอยืมหน้านะคะ เหมือนว่าทำผิดแล้วมาใส่หน้าอีกคนหนึ่งประมาณนี้แหละ
เข้าฤดูฝนแล้วเนี่ยน้ำจะมาเต็มเต็มอ่างเลย นะครับผมขออนุญาตเดินไปด้วยแล้วกันนะมันเริ่มมืดแล้ว คุยไม่ถูกแล้วตอนนี้ นะอ่ะ ให้ท่านดูบรรยากาศอันสวยงามดีกว่า สวยไหม อ่าสวยนะครับพี่น้อง นะครับ นี่คือถนนที่ผมเดินนะครับ เนี่ย เป็นถนนลาดยางนะครับทุกท่าน นะ นะจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรจะคุยมากนะครับเป็นการทักทาย เป็นการทักทายกัน นะการทักทายกันเดินแล้วเว้ยเริ่มเปลี่ยว เริ่มเปลี่ยวเว้ย หมามันเริ่มตกใจ ไปคุยไป ไม่มีสมัยบอกรีบขึ้นรถเถอะค่ะเดี๋ยวโดนเขาอุ้ม จะเจอ พญานาคหอน นะครับเจองูนะ นะ
มันมีพลังงานพุ่งมาบนข้างบนอากาศถึงยอดไม้แล้วก็มาที่ ด้านข้างของพี่ทนายนะคะ
บรรยากาศดีนะทุกท่านนะ
ด้านหู
อีคิวก็อาศัยอย่างนี้แหละครับในการมาคลายความเครียดนะครับมาปรับร่างกายหน่อยหนึ่ง นะครับดูเลยครับตรงนี้เป็นสะพานทุกท่าน
ว่าผีบังตา
เป็นสะพานปูนยาวเห็นไหมเห็นไหม
ขอให้ปลอดภัย
เห็นไหมครับเป็นสะพานปูนยาว นะครับ แล้วก็เป็น อ่างบัว หนองบัว นะครับ <laughs> อย่าใช้คำว่าพญานาคครับพี่มยุรี ใช้คำว่างูก็แล้วกัน นะ มันเย็นและวังเวงมากนะคะครับผม เดี๋ยวมีคนเสกงูมากัดโอ้โห น่ากลัวเว้ย <laughs> อ่ะอ่ะเอางี้ดีกว่าทุกท่านผมลงก่อน ทักทายนะครับทักทายยามเย็นครับมีความสุขครับทุกท่าน รักนะทุกคนนะ นะ คือโผล่หน้าโผล่ตาให้ทุกคนได้เห็นว่ายังอยู่ แต่นั่งทำงานตั้งแต่บ่ายสองโมง เกือบห้าหกโมงเย็นแล้วก็พักสมองวางเอกสารแล้วก็แต่งตัวออกมาเดินออกกำลังกายเลย นะครับทุกคนสวยสวยสวยแต่มันวังเวง ไหนเพื่อนๆดูที วังเวงไหมครับ วังเวงไหมครับ นะเพื่อนดูดิครับ
ภาพนี้ไม่นึกว่าจะได้เห็นนะคะ พอซูมเข้าไปเห็นเหมือนบ้านแล้วก็มีไฟอะค่ะ แล้วก็มีผู้หญิงแบบเอาหัวทิ่มในน้ำเห็นไหมคะ กลับหัวลง แล้วก็บ้านหลังนี้เหมือนมีไฟ อันนี้ก็เตือนเรื่องไฟไว้นะคะ ก็ขอให้อย่าเป็นเช่นนั้นเลยนะคะ
สวยแต่วังเวงนะครับ เห็นไหม นะวันนี้คุณฝนนะไม่ได้ทักทายใครต้องขออภัยนะครับ นะ อ่ะใหม่นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตาม
ภาพนี้ก็เป็นรูปนกที่ไล่จับอะไรสักอย่างหนึ่งกินนะคะ ที่เสกนกเอาไว้ให้จับอสูร ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านี่ อันนี้ผู้ชายหล่อมากอยู่บนท้องฟ้า คงไม่ต้องบอกนะว่าใคร <laughs> ขอบคุณสวัสดีค่ะ
กินแล้วเหรอ
ขออนุญาตภาพพี่ทนายนะ
ทำคลิปเนอะ อืม